คราวนี้เราก็อยากจะให้เด็กเนี่ยนะครับมาลองทำหนังแล้วตีความเรื่องนี้ดู เพื่อที่จะคิดว่าเราอยากที่เอาไปเข้าเรื่องสื่อรุ่นใหม่เรื่องของการอนุรักษ์เรื่องของการขึ้น YouTube เรื่องอะไรแล้วเอาไว้ใช้สื่อสารนะครับ ก็คิดว่าเพราะว่าคนรุ่นโบราณเนี่ยหรือนักอนุรักษ์มืออาชีพเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารให้กับคนรุ่นใหม่ได้นะครับ ก็เป็นความหวังว่าเราอยากจะได้เด็กรุ่นใหม่ๆ ซึ่งโดยดูจากหนังเนี่ยก็มีหลายเรื่องที่มีแววแต่อาจจะต้องพูดว่าต้องขอเรื่องที่1ครึ่งหรือเรื่องที่2เขาจะดีขึ้นเยอะเลย หรือแค่ในเนี้ยถ้าเกิดว่าแค่ว่าพี่บุญส่งไปช่วยตัดใหม่ วัตถุดิบครบแค่นั้นเองแต่วิธีเล่าเรื่องแค่นั้นเองคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
นี่คือที่มาว่าทำไมถึงสนใจในเรื่องของสื่อหนังสั้นนะครับ ทีนี้จะขออนุญาตส่งไมค์ทางพี่บุญส่งนิดนึงครับอยากให้พี่บุญส่งช่วยคุยถึงเรื่องงานของหนังสั้นว่าจริงๆแล้วเสน่ห์ของมันหรือว่าจริงๆตัวหนังสั้นเองเนี่ยมันมีจุดแข็งอะไรในการทำงานในลักษณะที่เป็นการสื่อสารกับคนในวงกว้าง แล้วก็เราได้เห็นตัวอย่างงานของน้องๆ10 เรื่องนะครับ ก็จะเห็นจุดอะไรฮะที่น่าสนใจของแต่ละเรื่องที่แตกต่างกันนะครับจะขออนุญาตพี่บุญส่งนิดนึงครับคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับจุดแข็งของหนังสั้นนะครับเสน่ห์ของหนังสั้นในการที่จะสื่อสารกับคนในวงกว้าง แล้วก็ในมุมมองของ พี่กรรมการที่ได้ดูงานกับน้อง10 เรื่อง
ในศตวรรษนี้ในพศนี้ในช่วงเวลานี้นะครับ เราต้องฉกมัน เพราะว่าเป็นช่วงเวลาของหนังสั้นจริงๆนะครับ หนังสั้นเป็นที่รู้จักในหมู่เยาวชนคนหนุ่มสาวแทบทุกคน ไม่ต้องมัธยมประถมมหาลัยประถมอาจจะยังนะครับมัธยมเป็นมหาลัยมีแน่นอนทุกคนกระสันใจจะทำหนังสั้น มันคืออิสรภาพและมันคือเครื่องมือใหม่สำหรับคนหนุ่มสาว ดังนั้นถ้าเกิดเราเป็นผู้ที่อยู่มองสังคมเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ฉกโอกาสตรงนี้เราจะเสียโอกาสอันใหญ่หลวงมากนะครับดังนั้นและโดยเฉพาะศิลปะหนังเป็นศิลปะที่สื่อเข้าถึงหัวใจและจิตวิญญาณ ถ้าทำถึง ผมยืนยันว่าหนังมันเปลี่ยนจิตวิญญาณคนได้ นะครับแต่ว่ามันต้องใส่ทักษะฝีมือสูงมากและหนังเป็นเรื่องของการพูดอ้อมๆใช้ศิลปะบางอย่างที่สื่อใจต่อใจจิตต่อจิต โดยใช้ศิลปะ 11 12 อย่างมาหลอมรวมกันจับมือกันทรงพลัง นะครับแต่เป็นถึงที่สุดแล้วถึงแม้มีเทคนิคทางภาพทางเสียงการต่อมาขวางระหว่างคนดูคนทำอยู่แต่สุดท้ายแล้วมันจะสื่อสารถึงกันได้ อันเนี้ยผมว่าสำคัญมากมันเป็น contemporary art มันเป็นศิลปะสมัยใหม่ซึ่งทรงพลังอย่างสูงนะครับอันนี้ในเฟสแรกนะในเฟสแรกนะครับผมคิดว่านี่คือพลังภาพยนตร์ สั้นนะครับ
แล้วถามต่อเลยฮะจุดต่างของหนังสั้นกับหนังขนาดยาวที่จะเห็นความแตกต่างชัดเจนหรือหนังสั้นกับหนังประเภทอื่นเช่นเมื่อสักครู่ที่คุณส่งพูดถึงงานประเภทสารคดีใช่ไหมฮะความแตกต่างของหนังสั้นกับหนังยาวหนังสั้นกับสารคดีนี่คืออะไรครับที่ทำให้อาจจะเป็นช่องทางใหม่ในการสื่อสารงานด้านการสื่อสารอนุรักษ์ได้ครับ
ก็หนังก็คือการเล่าเรื่องนะครับมันคือการเล่าเรื่องหนังยาวก็เล่าเรื่องยาวๆหนังสั้นก็เล่าเรื่องสั้นๆทั้งสองอย่างมีความยากลำบากเหมือนกันเลย ไม่ถึงแม้มันจะสั้นแต่ก็ยาว ใช่ว่าหนังยาวจะมีเวลามากในการเล่าเรื่อง นะครับ เพียงแต่ว่าหนังยาวเราอาศัยเราสามารถเล่าเรื่องกันผมยกตัวอย่างนะสมมติเรามีเรื่องราวของคนหนุ่มสาวคู่หนึ่งรักกัน แล้วก็มีอุปสรรคไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เรื่องนี้สามารถเป็นหนังยาวก็ได้เป็นหนังสั้นก็ได้ในเหตุการณ์แค่นี้แหละ เห็นไหมงั้นถ้าเป็นหนังยาวแล้วถ้าเป็นหนังสั้นข้อดีข้อเสียมันคืออะไรถ้าเป็นหนังยาว นะ คนดูอยากจะเน้น emotional อะไรบางอย่างของคู่รัก นะครับคนทำนะฮะอยากจะเน้นตรงนี้ก็อ้อยส้อยกันไปอ้อยส้อยรักแล้วเลิกเลิกแล้วรักความซับซ้อนของคนหลายนัยยะมีความซับซ้อนสารพัดเจาะไปถึงความซับซ้อนของคนปุ๊บถ้าเล่าเรื่องสั้นๆก็สามารถเล่าได้เหมือนกัน <laughs> เล่าได้เหมือนกันรักแล้วเลิกจบแล้วยังไงแล้วคือมันจะสื่ออะไรล่ะครับปัญหาคือมันจะสื่ออะไร อันความยาวความสั้นของหนังไม่ใช่อุปสรรค ยิ่งสั้นก็ต้องยิ่งใช้ความคิดยิ่งยาวก็ต้องยิ่งใช้ความคิด ผมยืนยันเรื่องนี้นะครับยืนยันเรื่องนี้ถ้าเราทำหนังมาเยอะเราจะรู้ว่ามันไม่ง่ายไปกว่ากันเลย นะครับทั้งหมดคือการสื่อสาร อะไรบางอย่างที่อยู่ในใจเรา
ครับคำถามหลายข้อนะครับ
สามข้อเลยครับ
ครับผม ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าอย่างแรกนะครับคือผมรู้สึกว่าหนังเป็นงานศิลปะอย่างที่คุณพี่บุญส่งพูดไว้นี่ถูกต้องมากเลยฮะศิลปะมีพลังครับศิลปะมีชั้นเชิง และศิลปะสามารถเข้าถึงใจคนได้นะครับศิลปะผมว่าศิลปะเป็นเครื่องมือที่มันเป็นมิตรนะฮะสมมติว่าเราเอาครูคนหนึ่งมาสอนว่า ต้นไม้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับเด็กอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมัน น่าเบื่อมากมันต้องท่องนะฮะแต่ว่ากับการเล่าผ่านภาพวาดสักภาพหนึ่งนะครับสมมติเราเห็นต้นไม้ในมุมที่สวยงามขึ้นหรือกับหนังเรื่องหนึ่งที่เราเล่าต้นถึงต้นไม้ต้นหนึ่งมันก็มีความสนุกสนานเกิดขึ้นแล้วก็มีสัมผัสบางอย่างเกิดขึ้น แล้วผมก็รู้สึกว่า ศิลปะมันไม่ได้ทำศิลปะมันไม่ได้บอกให้เราเชื่อครับเหมือนกับหนังไม่เคยบอกให้คนดูเชื่อคนดูเชื่อเมื่อคนดูคิดแล้วก็ตัดสินใจเองว่าฉันเชื่อผมว่าสิ่งนี้มันจะเหนือชั้นกว่า งานพูดตรงๆนะครับ ดังนั้นแล้วก็ยิ่งหนังสั้นเองเป็นสื่อที่มีทั้งรูปรสกลิ่นเสียงยุคนี้มีสี่มิติแล้วนะฮะมีทั้งภาพมีทั้งเรื่องราวมีทั้งเสียงประกอบนะครับภาพเคลื่อนไหวด้วยแล้วก็คนยุคนี้เป็นยุคที่เราสมาธิสั้นลงเรื่อยๆนะครับยุคที่ถูก Facebook Twitter โจมตีจนเราต้องสมาธิสั้นมากนะฮะอ่านหนังสือยาวๆจะลำบากมากดังนั้นหนังก็เลยเป็นช่องทางที่ดีในการเผยแพร่ รวมทั้ง ผมไม่ได้มองหนังในแค่ของการเป็นงานศิลปะแบบเผยแพร่ที่ดีนะครับผมมองว่าหนังในยุคนี้หรือเรียกอีกอย่างว่าวิดีโอในยุคนี้ดีกว่างานวิดีโอในยุคนี้มัน ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่งานศิลปะประเภทหนึ่งอีกแล้วครับมันเป็นศิลปะประเภทที่พร้อมถูกแชร์ครับพร้อมถูกไวรัลอีกแล้วการเกิดขึ้นของ YouTube ทำให้เรามีที่ฝากไฟล์มันทันทีแล้วก็มีการ search ที่หาง่ายมากรวมไปถึงยิ่งมีการแชร์ทาง Facebook Twitter ที่มันง่ายมากดังนั้นการทำสื่อที่เป็นวิดีโอเนี่ยมันก็เลยไปไกลเกินกว่าความเป็นวิดีโอเมื่อ5 ปีก่อนอย่างมหาศาลมากนะครับเรื่องการอนุรักษ์หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะไม่ทราบว่าน้องตั้งต้นจากการอยากให้เป็นหนังอนุรักษ์หรือเปล่าหรือว่าแค่เล่าเรื่องจากศิลปะตะวันตก ถ้าเกิดว่าน้องๆตั้งต้นว่าอยากจะให้หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่พูดถึงการอนุรักษ์คนดูจบดูจบแล้วเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการอนุรักษ์ผมว่าน้องเขาก็จะต้องคิดอย่างเป็นระบบอย่างเช่นอย่างแรกคือให้คนดูดูจบแล้วรู้สึกอะไร เช่นดูจบแล้วเฮ้ยฉันจะต้อง ระดับต่ำสุดเช่นแบบป่าไม้มันดีน่ารักษานะหรือว่าถึงขั้น take action อะไรบางอย่างหรือว่ารวมกลุ่มกับเพื่อนเพื่อเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างผมรู้สึกว่า ความตระหนักมีหลายระดับนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าคนทำมีเป้าหมายชัดเจนว่าอยากให้หนังมันทำหน้าที่อะไรเขาก็จะกำหนดไว้ชัดเจน
ทุกคนเข้าใจปัญหาไงฮะสิ่งที่เขาสะท้อนมาคือเขาสะท้อนปัญหาในการอนุรักษ์ เรื่องที่เขามาเนี่ยผมบอกเลย คือเราติงกับพี่บุญส่งตั้งแต่ต้นแล้วว่า เขามีการทำหนังเชิงทดลองที่อุทัยธานีผมก็บอกเลยว่า ทำไมมันไม่มีพลังในการโน้มนำคนไปสู่การอนุรักษ์เลย เพราะว่าน้องเขาไม่ใช่นักอนุรักษ์ใช่ไหมครับ อันนี้ชัดเจนดังนั้นเนี่ยคนที่ไม่ใช่นักอนุรักษ์แล้วจะไปโน้มนำคนให้ไปอนุรักษ์เนี่ย ไม่ได้เพราะตัวเขาไม่มีเป้า แต่สิ่งที่ทุกคนมีก็คือว่าทุกคนเข้าไปมองปัญหาของการอนุรักษ์ในมุมของคนรุ่นเขา นะครับอย่างเรื่องรักๆคล้ายๆที่สะท้อนออกมาเนี่ยชัดเจนเลยซึ่งไม่ใช่ไม่ดีฮะดีเพราะอันนี้คือปัญหาใหญ่ของการอนุรักษ์เลยของคนทำงานอนุรักษ์นะครับเพราะว่ามันจะต้องเข้าไปในป่าแล้วเสร็จแล้วมันต้องห่างแฟนอย่างเงี้ย มันไม่เรื่องนี้เป็นเรื่องอันดับหนึ่ง เป็นปัญหาของการอนุรักษ์คือความรัก
นี่คือความจริงที่คนรุ่นเราต้องยอมรับว่าเขาก็มีสมาธิแค่นี้แหละ และเราผมไม่ได้หวังงานเลอเลิศอะไรบอกเมื่อกี้แล้วเราหวังเพียงแค่ว่าน้องได้เข้าไปสัมผัสอย่างน้อยเป็นความทรงจำอันส่วนหนึ่งของชีวิตเขา นะครับอย่างน้อยเขาเข้าป่าเขาอาจจะมองแบบใหม่
เพราะฉะนั้นก็หวังว่าหนังสั้นชุดนี้จะทำให้พวกเราได้กลับมาทบทวนมากขึ้นว่าพวกเราเป็นใครและสามารถทำอะไรเพื่อสิ่งแวดล้อมได้บ้างแล้วก็กลับไปอาจจะอยากลงมือทำถึงแม้ว่าจะไม่เลอะเลือนมากนะครับแต่ว่าขั้นแรกครับขั้นที่หนึ่งเหมือนกับหนังสั้นเหล่านี้ก็ยังดีครับ
เสียดาย หนังเสียดายสตังค์ นะครับผมเล่าให้ฟังเลยในฐานะน้องๆไปแล้วเนี่ย เรื่องที่ยังอยู่หลายกลุ่มนะเรื่องที่เขาพิทักษ์ป่าที่มีตุ๊กตาหมีของลูกอะ เรื่องนั้นอ่ะ 90% ผมเอาไปให้ ผมไลฟ์ให้พิทักษ์ป่าทั่วประเทศได้เลย แล้วมีประโยชน์มากทุกคนก็จะเห็นว่ามีคนเข้าใจปัญหาส่วนตัวของเขาแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ได้มากแล้ว หนังเรื่องที่คุณตา My Hero คุณตาตบเด็กเนี่ย นะครับตบเด็กแล้วตัวเองมายิงเนี่ยผมกระจายให้น้องๆผมนะครับที่ทำค่ายเด็กหรือทำกระบวนการกับชุมชนเนี่ยนะครับเอาไปใช้ก่อนที่จะประชุมหรือเอาไปใช้ ระดมความคิดว่าอ๋อเมื่อรากของปัญหามันมาจากความยากจนอย่างเงี้ยแล้วจะใช้กระบวนการนี้ไปแก้ยังไงผมเอาหนังเรื่องนี้โดยไม่ต้องตัดต่อใหม่ไปใช้ได้เลย เรื่องเจ้าป่าที่เป็นปากยอ production ดีมากดูเพลินลื่นไปทั้งเรื่องเลยดีสนุกแต่ว่ามันมีข้ออ่อน 2-3 ข้อนะครับแต่ว่าหนัง production ดีมากสามารถที่จะเอาไปให้คนในป่าของผมเนี่ยดูได้เลยแล้วทำกระบวนการกับเขาว่าวันนี้เราว่าทำนี้มันหายไปไหมมันยังอยู่ไหมมันเป็นยังไงสำเร็จรูป3เรื่องนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้ต้องได้รางวัลนะแต่ผมยกตัวอย่างว่าวันนี้ผมหยิบไปใช้เนี่ยผมหยิบไปใช้ได้ทันทีอย่างน้อยเนี่ย3เรื่องจาก10ซึ่งมีอีกอย่างน้อย2เรื่องที่ผมสามารถหยิบไปใช้ได้เลยอีกก็คือ5จาก10ละอันนี้แน่นอนนะครับคราวนี้ เหลืออีก5เรื่องหรือแม้แต่10เรื่องเนี่ยผมเสนอสสสเสียงดังๆเลยเนาะในฐานะที่กับไทย Short Film จะมีประโยชน์มากเลยถ้าเราไม่ต้องไปป่าแล้ว เราเอา10เรื่องนี้มาตัดใหม่กันแล้วมาเสริมประเด็นคือวัตถุดิบมันยังอยู่ครบไงแต่ว่าในขณะเดียวกันให้พี่เลี้ยงอย่างที่สืบเองใครเองหรือใครเองเนี่ยเข้ามานั่ง ด้วยกันเลยเอาคุณก้องไปด้วยก็ได้เอาผมมาด้วยก็ได้วิจารณ์กันแต่ละเรื่องอย่างเข้มข้นแล้วให้เด็กตัดใหม่ให้พี่เลี้ยงช่วยตัด ทั้ง10เรื่องใช้ได้หมดเลยจะใช้ได้ทันทีผมสามารถ